Little Bird ท่าประจำกลุ่มตัวเองคือ นี
เจีย
กลุ่มเด็กโตทำแบบนี้กลุ่มเด็กเล็กทำแบบนี้
่
เจียออกทีหลังอีฟ
ใช่
โอเคนั่งลง
เหมือนกันโอเคอ่ะนั่งลงมือด้วยอ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้
ก็ได้เดี๋ยวพี่เจียจะ
อ่ะ
หัวหน้ากลุ่มหาฟังก่อนค่ะหัวหน้ากลุ่มหา
กลุ่มนี้ดูกลุ่มเพื่อนด้วยเร็ว อ่ะเพื่อนด้วยอ่ะกลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไร
เลโบ
เรนโบ
หัวหน้ากลุ่มไหมคะ
ท่าประจำกลุ่มของกลุ่มนี้คือ
งั้นเอาท่านี้แหละ
มาทานสอง
อันนี้สองท่า
พี่เจ้าท่านี้
โอเค อ่ะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายมา
ลุกขึ้นยืน
ลุก
แต่ว่าถ้าแบบนี้
พี่ก็จะ
ชื่อกลุ่มอะไรคะ
สรรเสริญพระเจ้า
บอกเพื่อน
ชื่อกลุ่มสรรเสริญพระเจ้า
อ่ะกลุ่มสรรเสริญพระเจ้า
เฮ้ยกลุ่มอะไรเนี่ยเห
ท่าอะไรคะ
มือนที่กลุ่ม
กางเขน
ที่เรา
อ่ะท่าประจำกลุ่มของกลุ่มนี้คือ
แต่ว่า
ไม้กางเขน
ไม้กางเข
โอเค
นไม้กางเขนอยู่นี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไป
ตั้งกลุ่มโบเป็นนะ เข้าใจความหมายของ
เริ่มยังไงเริ่มยังไงเริ่มไง
ตั้งกลุ่มโบเป็นนะ
ทำไงทำไงอย่างนี้ใช่ไหม
อนุบาลสี่
เอ อ
มีแต่ป.1
ฟังเพลงนะฟังเพลงนะ
อ่ะกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ด้วยกลุ่มนี้ด้วย
แต่ว่า
เร็ว เออ ทำไง
ตัวเหรอ
ขวด
อ่ะต่อไปกลุ่มนี้กลุ่มนี้ค่ะ
พ่อ
ท่าประจำกลุ่ม อันนี้ โอ้โห
ถ้ายังไม่หยุด
เอาลุก
น้องไม่ยอมรู้ว่าเราทำไป ไม่เป็นไร
ทำไง
เดี๋ยวน้องขึ้นเองโอเค ใช่
เออ
เร็วไหมเร็วไหม เร็วไหมวันนี้
อันนี้ยังไง เออ เหมือนกันเหมือนกัน
นี้
อ่ะแล้วกลุ่มนี้ล่ะกลุ่มนี้ทำท่าไง
ถ้ากลุ่มนี้ทำยังไง
อ่า เย้
จะจบแล้วจะจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ก็มีคนนึงอ่อนกว่าคนนี้คนนึงอยู่ฝั่งนี้คนนี้มาอยู่ฝั่งนี้
แล้วทีนี้
ครูคะ
ท่าแรกที่เราจะทำกันคือ
งั้นหนูก็มีสามคนดิ
ไม่เป็นไรสบายจะตาย
ตบมือ หนึ่ง
คือดีกว่าหวย
สองเอาใหม่นะ
ไปหัวหน้า
ได้ หนึ่ง
หัวหน้า
ไหม
ยืด
ทีนี้ถ้าอันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ออกเจย่าอยู่เจย่าไปอยู่
ท่าที่สองท่าต่อไปคือเป็นอย่างนี้หนึ่งแล้วก็ลงสอง
นี่ก็แบบเบาดีกว่า
สอง
เธอรู้จัก
ทีนี้เราเอาตบมือกับสองท่านี้มารวมกันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พี่เนชาเลย เป็นพี่ฉันไหม
เอาใหม่นะ พร้อมนะสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เธอดู
ห้าหก
ใจพี่แล้ว
เจ็ดแปดไหนได้ไหม
ได้ไหม
อีกที ห้าหกเจ็ดแปดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เร็วขึ้นนะเร็วขึ้นก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไหนลองทำสิ
ได้ไหม
ลองทำห้าหกสาม
สี่
สี่
ห้าหกเจ็ดแปด
ทำของตัวเองทำของตัวเอง
ทำได้ไหมลูกได้ไหมได้
ได้ไหม
ไหนลองทำสิไหนลองทำ
ลองทำ
ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เดนเดอร์ฟีน่าได้
ได้ไหม
ทำห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เต้นด้วยไหม
โดยครูน้อยออกนะกลุ่มนี้
ได้ไหม ผมบอก
ท่าเมื่อกี้พร้อมกันนะ
นี่น้ำมันหนูอยู่กับแม่
มีใครเห็นไหมมาก่อนลูก
เรียน
ระวังชนกัน
เต้นก่อนแล้วไม่งั้นเราทำ
ระวังชนกันคนนี้ยังไงเนี่ย
ใจเย็นไหม
เร็ว เห็นไหมเร็ว
ไหวไหม
มาเดี๋ยวมาทำท่าเมื่อกี้พร้อมกันนะ
ไหน
น้องแก่ลงมา
ไม่ได้จะไป
พร้อมไหมเมื่อกี้คุณครูสอนท่าอะไรไปบ้างใครจำได้
แต่รอ
อ๋อโอเค
พร้อมไหม
อ่านดูช่าง
ห้า
ได้นะ
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ปล่อยแล้วนะ ลง
มีใครยังไม่ได้ มีใครยังไม่ได้บ้าง ห้า หก ขึ้นเจ็ด
เอาไปเต้นกับเขาเลยนะ
แปด ทีนี้
เต้นกับเขา
ได้ไหม
เอาใหม่นะอีกที ตรงนี้หนึ่ง
โอเค
สอ 2 3 5 6 7 8ลงอย่างนี้ลูก
ขา
ลงอย่างนี้ขาไปอย่างนี้
ยังไงอ่ะ
เนี่ยน้ำหนักอยู่ตรงนี้
เอา ขาขวาอยู่หน้าขาขวาอยู่หน้า
ขาขวาอยู่
ขาขวาอยู่หน้า
หน้า
อย่างนี้แล้วก็ย่อไปนิดเดียวมือลงข้างนี้
เท้าหลังพ้อยไว้แล้วก็น้ำหนักไปที่เท้าขวา
ข้างนี้
อ่าใช่
ตรงนี้ถูกตรงนี้ถูก
อ่า
มาลี่อย่าเล่นเร็วเร็วเดี๋ยวไม่
อย่าก้าวกว้างมากลูกชิดเข้าไปหน่อยถูกต้อง
ได้เรียนนะ
ขาขวาอยู่หน้า
ถูกต้องแล้วก็มือจะอย่างนี้
ขวาอย่างนี้ลูกขวาอยู่หน้า แล้วก็มือซ้ายไปข้างหลัง
มือจะอยู่อย่างนี้ น้ำหนักอยู่เท้านี้
ใช่แล้วมือลงอย่างนี้ย่อลงนิดนึง
เราเอาเท้านี้ตั้งแล้วก็เอามือ
อันนี้ถูกต้อง
อย่างเงี้ยเหมือนครูอย่างเงี้ย
ถูกต้องแล้วลูกมือเป็นอย่างนี้ลูก
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้ไหมมือเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
มือเป็นอย่างนี้นะ
เคยอยู่ไหน
ถูกมืออย่างนี้
แล้วก็มือ
เหมือนกับว่า
แล้วก็มือกำไว้
ได้แล้วอย่างนี้
สวยมาก
ตรงนี้สวยมาก
ใช่
ได้ไหม
สวยมาก
อันนี้ใหม่ อันนี้ขาขวาอยู่หน้า ขวาอยู่หน้า
ใช่ปวดนี่ปวดจริงๆนะ
ขวาลูกเอาขวาขึ้นมาก่อนเอาขวาขึ้นมา
สวยมากเลย
แล้วก็ อย่างนี้
อย่างนี้เหรอครู
สวยมาก
ตัวลงนิดนึงเอามือไว้อย่างนี้
จับมือไว้จับมือไว้
ใช่
จับมือไว้อย่างนี้ อันนี้ตึงๆอย่างนี้ ใช่สวยมาก
ถูกสวยแล้วอย่างนี้
ปวดหลังเหรอ
สวยมาก
ไหนปีกนี้ปีกนี้ด้วยค่ะปีกนี้ด้วยค่ะเอ๊
โอเค 7 8 1 2 3
หนึ่งสองสามสี่
5 6ทีนี้พอ7 8คือเปิดออก7 8
เจ็ดแปด
แค่นี้ก่อน
ได้ไหม
สวย
ได้อีกทีนึง
สวยมาก
อีกทีนึงอีกทีนึง
อีกทีนึงหนึ่ง
เร็วมาเร็วเร็ว
ไปไหน ทำตอนนี้
ต่อได้แล้วท่านี้2 3 4 5 6
สี่ ห้า หก
เปิด 7 8
เจ็ด สวยมาก
เอาใหม่นะอีกทีนะ อีกทีนะ5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6เปิด 7 8
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปด สวยมาก
มีใครยังไม่ได้ไหม1 2 1 3 4 3 4อยู่อย่างนี้นะขึ้น5 6 7 8แค่นี้ อีกที
ต่อเลยนะ
มาอีกทีมา
อยากให้มีเวลาพัก
ตั้งใจก่อนตั้งใจก่อนได้ไปพักเดี๋ยวจะเสร็จเร็ว
ได้พอแบบนี้ใช่ไหม แล้วค่อยขึ้น
แล้วก็ขึ้นช้า
ยิงข้างมันต่อกัน มาข้างข้างต่อกัน
ๆต่อกันนะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากตรงนี้นะ เริ่มทำจากตรงนี้ตบมือตรงนี้ ลง
ขอดูหน่อยสวยไหมขอดูหน่อย
วาดลงแล้วค่อยขึ้นโอเคนะ
1 2 3 4
มา
ขอดูหน่อยสวยไหม
พร้อมนะ 5 5 6 7 8 1 2 3 สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
1 2 3
สามสี่
ห้า
หกเจ็ดแปด
ได้ไหม
โอ้ย
บ้าบ้าไม่ไหว
อ่ะมาอีกที
อีกครั้งอีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งนะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า
เอ้ยเอ้ยปวดดิ
ไม่ใส่รองเท้าหรือว่า
นะต่อได้แค่ตบมือเลยนะ ไป
เพลงโบลูนโบลูนเพลงโบลูน
เดี๋ยวเราเต้นอีกที
สนุกไหมเพลงนี้
เดี๋ยว
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
เต้นเพลง
เดี๋ยวนะนั่งพักก่อนนะนั่งพักก่อนไหม
นั่งค่ะน้องคนนี้เขาปวด
ใช่นั่งพักก่อน
เรานั่งปวดหนาว
ไป ขึ้น อ่ะลองดู อ่าได้แล้ว